เทพประจำ สิบสอง ราศีภาคสอง ไปกันต่อเลยค่ะ เทพเจ้าประจำราศีกรกฎ อาเตมิส เทพีแห่งการล่า พงไพร เนินเขา จันทรา และคันศร อาเตมิสเป็นหนึ่งในเทพีกรีกโบราณที่มีการบูชาอย่างแพร่หลายที่สุด เปรียบได้ดังเทพีไดอาน่าของโรมัน นักวิชาการเชื่อว่าทั้งพระนามรวมทั้งองค์เทพเจ้าเอง เดิมมีมาแต่ก่อนสมัยกรีก ในเทพกรณำกรีกสมัยคลาสสิกมักอธิบายว่า อาเตมิสทรงเป็นพระธิดาของซูสและลีโต และทรงเป็นน้องสาวฝาแฝดของอพอลโล พระองค์เป็นเทพเจ้าแห่งการล่า สัตว์ป่า ความป่าเถื่อน การคลอด พรหมจรรย์ และผู้พิทักษ์หญิงสาว เทพเจ้าประจำราศีสิงห์ อพอลโล เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และเสียงดนตรี อพอลโลเป็นหนึ่งในพระเจ้าองค์สำคัญที่สุดในพระเจ้าโอลิมปัสในเทพกรณำกรีกและศาสนากรีกโบราณ อพอลโลทรงเป็นอุดมคติของคูรอส คือหนุ่มนักกีฬาไม่ไว้หนวด และทรงได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นเทพเจ้าแห่งแสงและดวงอาทิตย์ สัจจะ คำพยากรณ์ การรักษา โรคระบาด ดนตรี กวี และอื่นๆ อพอลโลทรงเป็นพระโอรสของซูสและลีโต และมีพี่สาวฝาแฝดชื่ออาเตมิส ซึ่งเป็นพรานหญิงนั่นเองค่ะ เทพประจำราศีธนู ซูส เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและความยุติธรรม ซูส ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทพและมนุษย์ เป็นเทวราชผู้ปกครองเทพเจ้าแห่งโอลิมปัสดังบิดาปกครองครอบครัว พระองค์ทรงเป็นเทพแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า ซูสเป็นบุตรของโครนัสและรีอา และมีพระชนมายุน้อยที่สุด ในตำนานกล่าวว่า พระองค์สมรสกับฮีรา พระองค์ทรงเป็นที่รู้จักในเรื่องของกามารมณ์ ซึ่งส่งผลให้พระองค์มีพระโอรสและธิดาที่เป็นพระเจ้าและวีรบุรุษมากมาย รวมทั้งอาธีนา อพอลโล อาร์ทิมิส เฮอร์มิส เพอร์ซิฟานี และอื่นๆอีกมากมายค่ะ อีกสี่ราศีสุดท้ายที่เหลือ เจอกันคลิปหน้านะคะ